สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมา อ่ะสุ่มคูอ่ากล่องนี่กันนะครับ นี่ก็คือ เปิดสกุลนะครับ กล่องสุ่มนะครับสามคูปอง ลุ้นรับ skin เลๆนะครับ เป็น skin ระดับ summer แล้วก็มียอนได Diamond เอ็กเชอร์แล้วก็ summer เบสแบสแล้วก็ นาเวรา นาวาน่าอะไรสักอย่างนะผม skin ลิงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย สำหรับใครที่อยากเติม RoV แบบคุ้มๆนะครับว่า แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไม่ต้องไปเติมเองแบบคุ้มๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เลยนะครับ ร้านนี้เลยร้านผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลย ปุ๊บนี่นะครับก็คือร้านรับเติมคูปอง RoV แบบโคตรจะคุ้มครับทุกคน สำหรับใครที่แบบอยากเติม RoV แบบคุ้มๆนะครับ แนะนำร้านผมเลยนะ ให้รีบแอดเข้ามา แอดเข้ามา เติมกับผมได้นะครับนะ แอดรีบรีบแอดเข้ามานะครับนั้นทุกคนไม่ต้องลังเลนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครอยากเติมทักมาเลยนะ เนี่ยผมสามารถเติมไปสุ่ม skin อะไรต่างๆได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้ดูแล้วนะผมขึ้นราคาให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับใครอยากเติมทักมาเลยนะ โคตรคุ้มเลย ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับนะ โคตรคุ้มเลยนะ มาเติมกับผมนะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้นะครับ แล้วก็ใครอยากเติมก็ทักมาเลยนะครับแต่ทีนี้คือไว้ใต้ล่างคลิปครับ